สวัสดีครับว้าวแล้วก็มาอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับรถ Vellfire คันนี้นะครับที่เข้ามาเปลี่ยน ตู้คอยล์เย็นนะครับแล้วก็เปลี่ยนแผงคอยล์ร้อนนะครับซึ่งมันมีอายุการใช้งานนะครับตามมาจากคลิปที่แล้วนะครับที่เห็นเราทำVellfire นะครับว่าเปลี่ยนตู้เปลี่ยนคอมและแอร์จะเย็นมากๆนะครับสำหรับตู้ที่รื้อออกมาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันครับ และนี่นะครับหัวหน้าช่างโอมช่างเฟรมนะครับกำลังทำการรื้อคอนโซลนะครับเพื่อที่จะเอาตู้ แอร์ออกมานะครับแล้วก็มาเปลี่ยนนะครับ กับตู้ตัวใหม่เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูแผงคอยล์ร้อนที่ ถอดออกมาแล้วนะครับที่ดูสภาพแล้วดูแย่มากๆนะครับ และนี่นะครับคือคอมเพรสเซอร์ตัวเก่านะครับซึ่งมีอายุการใช้งานมานานมากนะครับเพราะคอมเพรสเซอร์ของรถพวกนี้นะครับเป็นลูกสูบนะครับแล้วก็แผงคอยล์ร้อนนะครับก็เปลี่ยนใหม่คอมเปลี่ยนใหม่ตู้แอร์เปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวเมื่อของใหม่มานะครับเราจะมาจับเทียบให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับนะฮะ และนี่นะครับของก็มาเรียบร้อยนะครับนี่คือคอมลูกใหม่นะครับที่ใช้ลายโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมนะครับแล้วก็นี่คือคอมลูกเก่าที่เราจะชั่งเป็นเศษเหล็กนะครับและนี่คือแผงคอยล์เย็นนะครับ และนี่คือแผงคอยล์ร้อนนะครับนี่คือการเปลี่ยนทั้งชุดนะครับทำให้รถคันนี้จะมีความเย็นนะครับเหมือนรถใหม่เลยนะครับแล้วก็ตู้แอร์ทั้งหมดเราล้างจนสะอาดเลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าสนใจแล้วมีรถที่แอร์ไม่เย็นความเย็นไม่ดีนะครับก็สามารถทักทายเข้ามาได้ที่ร้านถาวรออโต้ช็อปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราฝากกดติดตามถาวรออโต้ชอปในช่อง YouTube เพจถาวรออโต้ชอปและถาวรออโต้ชอปในช่อง TikTok ด้วยครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ